สรุปทั้งสองตัวละครใหม่นะฮะ ส่วนของวิลเลียมแล้วก็มิโมซ่าที่เพิ่งมา วิลเลียมเป็นสายโล่สีฟ้าและมิโมซ่าสายฮิลสีเขียว ซึ่งมันอัปเกรดแต่ผมอาจจะไม่ได้มาเจาะลึกเกี่ยวกับ skill รายละเอียดอะไรต่างๆ แบบละเอียดขนาดนั้น แต่ผมจะพูดเป็นไฮไลท์ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า โดยผมจะขอชี้เป้าเลยนะครับ ในส่วนของมิโมซ่าก่อนเพราะว่ามันสั้นเนาะ อยากให้นึกภาพของมิโมซ่าร่างเก่าครับ ที่มันมีฮิลมันมีเอ่อชุบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตัวที่สองของเกมอะครับ ที่สามารถชุบชีวิตได้ โดยจุดที่ดีมันจะเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่ม เอส พี ให้กับเพื่อนในที่ในตี้ในตี้ในทีมอะครับ ทั้งหมดได้ถึงสองครับ และมีโอกาสเพิ่มอีกหนึ่งด้วยตามเลเวลที่คุณอัพ งงไหมจากสองก็จะเป็นสาม อันนั้นคือจุดดีมีแค่นั้น และลดในส่วนของอะไรก็ตามที่มันติดสถานะแบบลาย turn อะลาย turn เช่นพิษสายฟ้าไฟเผาเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตี้สีเขียวนะ ปัจจุบันอันนี้ขอพูดมิโมซ่าก่อนนะ จะได้เคลียร์ก่อนเนาะอ่าปัจจุบันจะเป็นประมาณนี้เลยเว้ย เล่นคู่กับอาเจเลียวนาหลักๆที่เขาเล่นกันจะเป็นแบบนี้อ่าเอาให้เข้าใจก่อนว่าไอ้ตี้เนี้ยเอาไว้ดักตี้ไหน คือตี้ฟ้าครับ ตี้เขียวเนี่ยเอาไว้ดักตี้ฟ้าแบบเขียวล้วนอย่างนี้เลยนะ ดักตี้ฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าในส่วนของตี้ลักเนี่ยมันจะมีสายฟ้าครับ ซึ่งสายฟ้ามันจะติดกันแบบทุก turn เลย ดังนั้นมิโมซ่าเลยมากันตรงนี้นั่นเอง ชัดเจนนะ ส่วนเมื่อกี้บอกแล้วในส่วนของ skill ที่เหลือ heal ปกติ ส่วนการ heal เนี่ยมันจะเน้นที่เปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ คล้ายๆกับตัวชามี่ มันเหมือนเอามิโมซ่าเก่ากับชามี่ แล้วก็เอาไอตัวละครที่เพิ่ม เอส พี เพื่อนๆได้ด้วยอ่ะ มันเหมือนเอาสามตัวมารวมกันอยู่ในตัวเดียวอะครับ มันจะไม่เหมือนแค่ heal มันเป็นสาย support พร้อม heal อะครับ ตัวเดียวอะอยู่ในตัวเดียวอะดังนั้นเลยเก่งไหมเก่ง แต่มันเก่งเฉพาะกับตี้สีฟ้าที่ผมมองนะ เพราะว่าไปเล่นในส่วนของตี้สีแดงที่มีเป็นยูโนเอสตาก็แพ้ ตี้เนี้ยแพ้นะครับ ตี้นี้แพ้นะ สู้ไม่ได้เลย โอเคไหมอ่ะสรุปเป็นดังนี้เลยสำหรับมิโมซ่าเนาะ อันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของวิลเลียมครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิลเลียมสายโล่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายโล่เนี่ยไม่มีเลยตั้งแต่มาร์ทอันนั้นคือตัวแรกที่เก่ง ตัวที่สองคือวิลเลียมนี่แหละครับ เพิ่งมา เพิ่งมานะ โดยไอตี้เนี้ยผมบอกก่อนว่ามันดียังไงใช่ไหมวิลเลียมอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงวิลเลียมก่อน วิลเลียมการโจมตีธรรมดาจะนับจากเปอร์เซ็นต์โล่ ทุกๆโล่ หนึ่งพันน่ะจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นโล่ที่ตีตีแรงขึ้นตามโล่ที่มีอ่ะคล้ายๆตัวแอสตาเอาง่ายๆเลย แต่แอสตานับจากอ่าพันห้าตัวนี้นับจาก หนึ่งพัน แต่ไม่ได้ตีแรงเท่านะ โอเคไหม แต่แรงแรงในระดับโล่อะโล่คือคือถือว่าแรงมากนะครับ ถ้าเป็นสายโล่เองนะ ประเด็นคือว่าถ้าคุณทำ def ไปถึง สี่หมื่นอ่ะ คือมันทั้งถึกทั้งตีแรงเลยนะ มันมันก็เก่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ตัววิลเลียมเนี่ย มันจะให้ในส่วนของเป็นอมตะกับสาย Attacker โจมตีสาย Attack อ่ะ เช่นจูเลียสหรือจะเป็นลักหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับสอง turn นะครับ คือจะไม่มีตัวไหนตีมันเลยครับ จะตีแต่ตัววิลเลียมเท่านั้นอ่ะ แล้วถ้าตอนไหนก็ตาม ถ้าหากตัวละคร ละอีกอีกฝ่ายเนี่ยติดไฟช็อตใช่ป่ะ ก็จะมียั่วยุอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอะไรเงี้ย คือมันอันนี้คือเป็นไฮไลท์นะ เอาแค่สามอย่างพอ เท่านี้มันน่าจะสังสังเขปได้แล้ว พอเป็นสายฟ้าเนี่ย ดังนั้นหมายความว่ามันต้องใช้ตี้ลักอย่างแน่นอน มันออกแบบมาให้เฉพาะใช้กับลักเลยครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าลักเนี่ยไฮไลท์ของมันคือตอบโต้ คือโต้กลับ turn เขาแต่เราตีอ่ะ เขาตีเราตัวไหนเราสวนกลับแม่งทุกตัว เข้าใจปะแต่ถ้ามีตัวไหนที่ตีละครหมู่ขึ้นมา อย่างตัวละครแอสตาใช้ skill สองเพื่อหมู่ใช่ไหมแอสตาแม่งโดนรถแห่เลยเว้ย ดังนั้นตี้สีฟ้าเนี่ยเป็นตี้ในอนาคตนะครับ ซึ่งไอ้ตี้เนี้ยฆ่าแอสตาได้ดีมาก ดีมากๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของราชินีแม่แม่มดเนี่ยโดนลัก skill ulti ทีเดียวคือดับ ส่วนแอสตาใช้ skill สองมาทีคือโดนยกแผงเลย ส่วนยูโนะมี skill สองคือใบหมู่ใช่ไหม ถ้าใช้ก็ยกแผง เช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าใครเอาเป็นโนเอลคือยิ่งจบใหญ่เลย คือตัวไหนก็ตามที่ตีแม่งแม่งสับโหเรียบอ่ะ ผมบอกเลย เป็นตี้รถแห่ แล้วเป็นการจบตี้ turn ได้ไวมากๆ นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตี้ทั้งสองตี้เนาะ ทั้งเขียวและฟ้าสรุปตอนนี้มาครบแล้วทุกสี ซึ่งแต่ละตี้เนี่ยมันแพ้ทางชนะทางกัน โดยเห็นภาพแบบชัดเจนแน่นอนคือแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงอ่ะ มันเป็นแบบนี้ชัดเจนเลย ดังนั้นเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้แล้วว่าระหว่างสองตัวนี้เลือกตัวไหนดี ส่วนตัวผมมองว่าควรมีให้ครบ เหตุผลเพราะเราไม่รู้ว่าตอนเราเล่น พี วี พี เราเจอตี้ไหน แต่มันจะตอบได้ว่าถ้าคุณเจอตี้เนี้ยคุณต้องเล่นสีไหนลงไปเล่น มีคำตอบเพียงให้แค่นี้เลยว่ามีให้ครบทุกสี แต่ส่วนมิโมซ่าเนี่ยถามว่าไม่มีได้ไหม เอาสีอื่นที่เป็นริวเข้ามาแทนก็ได้ มิโมซ่าไม่ได้แบบขนาดนั้น ถ้าถามผมนะ ถามผมเนี่ยวิลเลียมน่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่ามิโมซ่ายังหาตัวมาแทนได้ ส่วนลงดันถ้าไม่มีมิโมซ่าก็เอาร่างเก่าก็ได้ อ่า ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้คือคลิปแบบสรุปปาร์ตี้ที่เล่นในอนาคตเลยนะ ให้รู้ไว้นะครับ ทำไม เพราะว่าไอ้สองตัวละครเนี้ยมันน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยในเดือนที่สี่ ครับ ผมเลยบอกไว้ก่อน ไปไปเดือนสี่ต้นเดือนห้าประมาณเนี้ย เดี๋ยวมันก็น่าจะมาแล้ว เอาให้เข้าใจนะ เลยอยากบอกก่อนนั่นเอง เพราะว่ารักกับ อ่า อะไรนะ รักกับยามิมันน่าจะมาสิ้นเดือนหน้าแล้ว เดี๋ยวมาแล้วนะ ไม่นานนะครับ สิ้นเดือนหน้าต้นเดือนหน้ามันมาแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ